ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวมวันนี้ ก่อนจะเข้าสู่รายการกะ อ่า ขอเวลานอกจากหนึ่งถึงสองนาทีแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาเฮากะ อ่า หลักสิบล่างชนกันที่เก้าสามสูตร เข้าที่อ่าแอดจับเด่นไว้เก้าแปดเข้าเก้าแปดเนาะค่ะ หน่วยล่างแอดจับสี่สามแปด เนาะค่ะ เข้าเก้าแปดตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ขอให้เดินต่อสูตรก็ได้เนาะค่ะ อ่าเดินไปเนี่ยก็รุดพี่น้องแอดก็เลยเอาเมื่อยจะคัดออกมาไหมค่ะเพราะว่าคัดออกมาแล้วมันมันเดินแค่บ่นั่นแอดก็สิไปเขียนเล่มใหญ่แล้วเอาให้พี่น้องเบิ่งในเล่มเอาดีกว่าเนาะค่ะ เอาในเล่มว่าอ่ามันเดินจังใดแล้วก็จังคัดออกมา เนาะค่ะคัดออกมาแล้วเดี๋ยวก็รุดค่ะเดินบ่เกินมื้อสองมื้อเนาะค่ะสูตรใดก็รุดได้ทั้งนั้นเนาะค่ะ สูตรนี้ขออนุญาตเนาะค่ะ ใครก่อนเบาปากเป่าพี่น้องเวลา หลักสิบล่าง ชนกันที่เลขเก้าสามสูตร แอดจับศูนย์เก้าหนึ่งเน้นไว้ที่ศูนย์กับเก้าที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ ส่วนหลักหน่วยสี่สามแปดบ่ได้เน้นเนาะค่ะ เพราะว่ามันทอกันเนาะค่ะ ทอกันหมดเลย แอดก็เลยจับไว้สามคู่ เก้าแปดเก้าสามเก้าสี่ เข่า เน้นๆเลยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ อ่าเห็นบอกว่าพายุจะฮอดแล้วเนาะค่ะร้อยเอ็ด อ่าแอดมินเพจก็บอกแต่เก็บของขึ้นที่สูงเนาะค่ะ อ่า คอมเมนต์กันม่วนๆเนาะค่ะเก็บกันดูแล้วมื้อนี้บ่เก็บอาจจะท่วมก็ได้เด้อค่ะ เนาะค่ะ อ่ามืดพี่น้องมืดครึ้มเอ้าเป็นตาตกแห้งอยู่เนาะค่ะ เป็นตาตกแห้งอยู่ เอา อ่าบ่ปานนี้แล้วว่าท่านได้หว่านปุ๋ยข้าวก็บ่ได้กินเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ น้ำบ่หลายพี่น้องบ่กล้าหว่านย้านมันแห้งไปอีกคือรอบว่างหันเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง นะคะ แนวทางกะมีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรได้กะรุดได้เขาได้รุดได้เนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นกะไปเบิง งานของเมื่อวานก่อนเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออก เมื่อวานนี้ของแอดว่างเด่นอยู่ที่ เลขติดบนล่างห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดน้อยแรกก็มาที่เจ็ดนะคะ น้อยแรกน้อยสองกับ สี่เก้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดมาอีกสองครั้งเนาะค่ะ น้อยสามแปดศูนย์สามสามห้าห้ามา หามาเทียเดียวเมื่อวานบ่มีหนึ่งเนาะค่ะ แอดว่างวิ่งรูดที่ศูนย์กับสองศูนย์มาน้อยแรก เก้าศูนย์ของแอดเข่าเป็นตัวกลับนะคะ ไปน้อยปกติสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสามบ่มี แปดศูนย์สามสามห้าศูนย์มาอีกหนึ่งครั้งบ่มีสองเนาะค่ะ สามตัวหางเนี่ยคือหกศูนย์สองเนาะค่ะ ของน้องต้า วางที่เก้ากับเจ็ด นอยแรกสองเก้าเจ็ดเก้าศูนย์พี่น้องมาเลยเก้าเจ็ดกอดกันมาที่น้อยแรกเลย เก้าเจ็ดเนาะค่ะ เก้าเจ็ด เดี๋ยวแอดให้เบิ่งผลควบคู่ไปนำเนาะค่ะ เก้าเจ็ด น้อยที่สองเนาะค่ะของน้องตาเก้าเจ็ด นะคะ เข้าไปแล้ว น้อยสองสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสามเก้าเจ็ดอีกเทียหนึ่งพี่น้อง เจ็ดสามด้วยเนาะค่ะ เจ็ดสามด้วย เก้าเจ็ดของน้องตาเข่าสองรอบ แล้วก็เข่าเจ็ดสามเข่าตัวเต็ดตรงหมดเลยเนาะค่ะ อ่าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสองรอบก็เข่าเน้นๆเลยเข่าตัวตรงเลยนะคะ เจ็ดสามก็เจ็ดสาม นะคะ เอาว่านี่เก้าเจ็ดสองรอบเนาะพี่น้องเจ็ดสามเทื่อหนึ่ง อ่ารอบวีบ่มีเจ็ดแล้วก็บ่มีเก้าของน้องตาน้องตาจัดไปสามรอบเนาะค่ะเมื่อวานเจาะได้ที่รอบแรกเก้าเจ็ดรอบสองปกติได้บนล่าง เนาะค่ะ ก็ดีใจน้ำพี่น้ำน้องผู้ที่ได้ตามเนาะค่ะแนวทางกะมีมือเดินมือลดเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า อาจจะเข้ารั่วๆทุกมือเนาะค่ะมือนี้เข้าเมื่อวานเข้ามือนี้ก็อาจจะหลุดก็ได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องกะใส่ อ่านั่นเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาว่าอ่ามันเป็นตาเดินต่อบ่ เนาะค่ะ อ่าให้ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบเอาเนาะค่ะ กับอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเบิ่งว่าอ่าแนวทางสามน้อยมื้อนี้ของแอดจิตของน้องตา จะเดินบ่น้อนะคะ แอดก็ได้หาแนวทางมาฝากพี่น้องแล้วก็เฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะบวกกับใจล่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องถูกเนาะค่ะอยากให้ถูกอยากให้ได้อ่าส่วนมันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดขออนุญาตเอาใบเก่าออกเนาะค่ะ ไปเบิ่งงานมือนี้เลยเนาะค่ะ ของน้องต้าก่อนเนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้วันที่สิบเก้า วางเด่นที่หนึ่งกับห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม สามตัวหางเดียวคือเก้าห้าหนึ่งพี่น้องตัดเหรียญได้อยู่ที่เก้าหนึ่งน้ำเด้อค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า จังสี่เนาะค่ะ ตัดได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า ตัวเน้นของเฮาเมื่อวานนี่เช่นของน้องต้านี่ตัวนี้นะคะเข้าตัวตัดเราก็นับเอาเพราะว่าเราวางวางไว้แค่หางเดียวเนาะค่ะ เก้าเจ็ดมาสองรอบเมื่อวานรอบพิเศษแล้วก็รอบปกติที่เก้าเจ็ดตรงๆ เม่นเก้าหกเฮาก็เอาพี่น้องเพราะว่าเฮาวางหางเดียวเนาะค่ะ เก้าหก เจ็ดหกได้หมดในหางเดียวนี่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้คืองานของน้องต้าเนาะค่ะไปเบิ่งของแอดก่อนเนาะค่ะ อ่าสำหรับของแอดเนาะค่ะ วางเลขติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดมาได้สามรอบสามนอย วิ่งรูดสี่กับแปด สี่ห้าสี่เก้า แปดห้าแปดเก้าชนกันกับน้องตาที่ห้าแปดแปดห้าเนาะค่ะ อ่าแล้วก็สามตัวหางเดียวที่แปดสี่เจ็ด เนาะค่ะแปดสี่เจ็ดพี่น้องจะมีมาให้เห็นบอเนาะค่ะกับแนวทางแปดสี่เจ็ด อ่าแอดฝันเมื่อคืนจำได้มิดแมวว่า ได้ขึ้นไปเทิงรถ ขึ้นไปเทิงรถแล้วก็มีผู้หญิงแปลกหน้าอยู่เทิงรถ สองสามคนอยู่ค่ะ อ่าแอดขึ้นไปนั่งอยู่น้ำเพิ่นเนาะรถกับท่านได้ออกค่านางเว้ากันอยู่ ถ้าฝันจังสี่มันจะเป็นสี่ นะคะเป็นสี่ถ้าบ่สี่หากับสี่เจ็ดสี่สี่นี่ล่ะพี่น้องแต่ที่แน่ๆมันน่าจะมีสี่เนาะค่ะแต่เก่านี่มันติดสี่นะคะเอาให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ กับแนวทางมือนี้ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ แคปเอาพี่น้องสองเซียนเนาะค่ะเซียนสารคามเพิ่นจะลงตะเล่ากับรัฐบาลไทยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอ่าอย่าลืมซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ซอยแอดเปิดการมองเห็นในเด้อค่ะพี่น้องช่องแอดกับช่องน้อยๆว่าท่านได้ผ่านอีหยังนำเพิ่นเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะที่เขามารับชมเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพบพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเด้อพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ